เสิร์ฟลูกนี้ไปครับนี่ อืออือโอ้ย ดีมันกลับมันหยังก็มาดีดมันไป สิบหก ไปแล้วครับ เอ้ย หมดหมดแล้วครับหมดแล้วครับ อ่า เปลี่ยนส่งครับ เอาละครับส่งลูกนี้ไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาได้อีกแล้วมาได้อีกแล้ว อืม อืม สิบหกต่อยี่สิบสาม อะไรก็ สิบหกต่อยี่สิบสี่ เอาละครับลูกสุดท้ายนะครับจะปิดเกมลูกนี้หรือไม่ เออโอ้โห เอ้ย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 ลงลงลง ลงลง โอ้โหลงลูกนี้ครับ ทำได้ไงครับลงได้ไง อ่าโอ้โห สิบเจ็ดต่อยี่สิบสี่ครับลงได้ยังไงครับโอ้โหลูกนี้นะครับโอ้โหลูกเมื่อกี้นะครับลูกเสด็จ เอาละครับ มาเออ เออโอเคครับชัดเจนครับ อ่าขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองทีมหน่อยนะครับทีมที่สอง